สวัสดีท่านผู้ชมเกมเกมเซียราโมทุกท่านนะครับผมก็คือต้องแฟน Channel ช่วงนี้เราก็มาเล่นโหมดโซน free fire นะครับผม แต่วันนี้คราวนี้ เราวัน โอ้ยคุณโดนโดนโดน โดนไอ้หน้ามันยิงนะผมใส่สโคปเก่งมากเลยนะ ไอ้เสื้อม่วงมันเป็นโปรนะครับโอ้โห ตอนนี้เจอโปรแล้วอ่ะท่านผู้ชม เอา ตอนนี้เจอโปรอ่ะท่านผู้ชม เจอโปรละ โอ้ เฮ้ยเชื่อยาอย่า โอ้ยเหนื่อย อันนี้ก็น่าจะโปรเหมือนกันหรอผมว่า เออ สังเกตว่ะไว้ก่อนชัวร์ โอ้โดนลัดแม่ง ปวดท่านผู้ชมอยู่ข้างหลังว่ะ เอาว่ะไอ้ของเซิร์ฟได้ว่ะท่านผู้ชม เราไม่ได้ใส่ skin สกานะเลยนะท่านผู้ชม พอดีก็เติมบ้าง โอ้โห เม็ดเดียวเม็ดเดียวจอด เม็ดเดียวจอดเลยท่านผู้ชม ระวัง เมื่อกี้มันเข้าแต่อะไรอ่ะ ไม่มีใช่ไหมมันไม่มีคนเกิดตรง ไม่ได้ มีคนเกิดเยอะเกินอ่ะแถวเนี้ย มันเยอะไปอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยเออเอออ้าว อ้าว อ้าว โอ้ยไม่ได้ โอ้โหวันนี้ เยี่ยมเยี่ยมเออ เออ ฟังด้วยอ่ะฟัง ฟังเพื่อนฟังเพื่อน กูก็อ่านหัวไม่ขึ้นช่วงเนี้ย ช่วงนี้ยิงหัวไม่ค่อยขึ้นหรอท่านผู้ชม มันไม่ขึ้นเลยอ่ะช่วงนี้ นัดไม่ขึ้นหรอช่วงนี้ ไม่รู้อ่ะแต่มันนัดไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้โหเตะ โจ้ เออ เอ อือ มาดิมาดิมาดิ มาดิโอ้ยเพื่อนนี่ อย่าย่อดิ ย่อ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  เออเออ โอ้ย ไม่ต้องเก็บไหวเนี่ย ไม่มีเหรอ มีเหรอ โอ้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  โอ้ โอ้ยเนี่ย ต้องดูก่อนว่าท่านผู้ชมเราอยู่ที่เท่าไหร่ ที่สองนะครับอุ้ยที่หนึ่งต้องหกสิบกว่าคิว อย่าแหลกอย่าแหลก โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ท่านผู้ชม มันไม่ออกแล้วมันก็เป็นทองด้วย
ผู้ใหญ่ปกครองวงแก้วเป็นผู้ใหญ่บ้านเล่าบอกว่าโอ้โหเมื่อคืนนะ เอากำลังของคนเนี่ยไปปูพรม มา แล้วตอนนั้นน่ะ แล้วก็พระก็ยืนยันว่าก็ไปเห็นทีมค้นหาเหมือนกันแหมมันก็มันมันยังไงยังไงผู้ใหญ่เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ แล้วก็ไปอยู่ไปอยู่
มาบอกแล้ว ตีไม่ ได้
คิด
เออสวย
เราแก้น่ะเขาพูดตั้งแก้
ระวังระวังระวัง
สวัสดีครับพี่ภู
เราแค่นั้น
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ภู
เราใส่มัน
เสียใจคนเขาไม่ส่งต่อคุณบอกว่า
ไม่ไหว
ครับพี่ภู
อีกมันเยอะก็บอกว่า
อยากสวัสดีครับสวัสดีครับ
เงียบเงียบ
เขาเลยบอกว่า เราทำงานอยู่
เราต้องฆ่ากันครับมาฆ่ากันเลย มา
เออ
เฮ้ยดูนี่
ช่วยเราเลยนะ
เร็วเอ้ยเกิดเร็ว
ไหว
บ้านหลังบ้านหลังบ้าน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
นี่นี่นี่เจ็บเจ็บ เจ็บอีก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 
คิดว่าไม่ทำอะไรที่เราไม่ได้บอก
ไม่เอา เอา
แล้วนั่นคือปัญหาตัว
ที่บอกว่าทำให้ตัวเองไม่ได้ ส่งเพียงเดียวช่วยทำแบบนี้ แม่ผู้ของเก่าที่เก้าปี
เดี๋ยวโดนแตกว่ะ
ว่า ว่ารับเกี่ยวกับไม่ ไม่ โอ้ เนี่ยเอา
เราไม่ไหว เราไม่ไหว
ถ้ามีเมียฐานะ
คือแบบเริ่ม
ให้เราอ่ะถ้ามันไม่เคยได้ช่วยเรา เราส่ง
ไป
เนี่ยก็เลยเงินเนี่ย
นั่นเลย
เราเราไหว
น้อย ตั้ง
แค่ ดีดีมา
ไม่ออก
เรา
แปดไปเป็น
น่าน่าน่าไปตรงไปตรงป้ายไปตรงป้ายป้ายป้ายที่หนึ่งอ่ะป้ายอันดับอ่ะไป ตรงป้ายอันดับ
เราบอกว่าเอาแค่แบบเดิมเด้อเอาที่ว่าส่งก็ได้ หมูไปทำขนาดนี้เราสั่งอะไรไม่ส่ง เขาไม่ได้บอกให้ทำแบบนี้
ว่ะ หัวหน้าอยู่ที่สาม
บอกว่าให้ทำแบบนี้ แม่ก็ไม่ทำ
เดี๋ยวมานะแป๊บเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เท่าไหร่นะ ไม่
แหวกว่า วันนี้
เพราะเงินที่ส่งไปอ่ะได้คืนไหม
ไม่
มันผ่านมาแล้ว
ไม่ได้จบจบจบ
เอ ถ้าถ้าส่งนามันจะได้ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์
รอไปแล้ว
อยู่กันไม่ได้
ก็เหมือนผมเลยก็เหมือนเราเอาไอทีเอ็มเลยเหมือนกันไปกันเลย
วันนั้นวันนั้นแกให้เวลาออก
เราเรากัน
เขา
แต่ไปกันสามหมื่น
เขาได้สามหมื่น เราเอาไม่เองทำไมก็ลาออกอ่ะ เราก็อยู่ในคุกของเรา เอออยากได้เงินสามหมื่นไง เขา
หมดยังหนักไม่ใช่ละลายหมดแล้ว
เออเขา สาวใหม่เขาเขาสู้เขา
ก็ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์และลืมกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายเลยเออ อืมเสีย